สวัสดีครับกลับมาพบกับอสังหาน่ารู้ กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกัน การอัดคลิปนะครับ ไปเนิ่นนาน วันนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Topics นะครับ ในหัวข้อเรื่องซื้อคอนโดมิเนียมนะครับ พร้อมผู้เช่าดีอย่างไร แล้วก็ มีข้อเสียอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ หนึ่งในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต้องบอกว่า หนึ่งในนั้นคือการซื้อคอนโดมิเนียมนะครับ เพื่อปล่อยเช่านะครับ เพื่อสร้าง passive income การซื้อคอนโดมิเนียมนะครับ เพื่อปล่อยเช่าเนี่ยข้อดีของการซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยก็คือราคาจะถูกกว่า ในทำเลที่ใกล้เคียง นะครับกัน ราคาจะถูกกว่าที่เราจะซื้ออพาร์ตเมนต์หรือหอพัก ทั้งหลัง นะ แต่แน่นอนว่า ราคาถูกนะครับ แต่ค่าเช่าก็จะได้พอประมาณก็ขึ้นอยู่กับทำเลอีกเช่นกันนะครับ ค่าเช่า แล้วการซื้อคอนโดมิเนียมนะครับ พร้อมผู้เช่า ดีอย่างไร การซื้อคอนโดมิเนียม พร้อมกับผู้เช่ามานะครับ ภายในตัว ข้อดีคือ รับประกันได้เลยว่าห้องนั้นมีผู้เช่าแน่นอนนะครับ หลายคนซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ย แล้วกังวลว่าจะมีคนมาเช่าไหมนะครับ มา เรียกว่า จะสามารถปล่อยเช่าได้ไหมนะครับ และราคาเท่าไหร่ แน่นอนการมาพร้อมกับผู้เช่านะครับ ซื้อคอนโดพร้อมผู้เช่า รับประกันว่ามีผู้เช่าแน่นอน แต่สิ่ง ที่ควรระวังก็คือ ค่าเช่านะครับ คืออาจจะเพิ่มค่าเช่า ของคนที่เช่ามา ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้ นะ คือต้องรอให้เขาย้ายออก ถึงขึ้นค่าเช่านะครับ หรือ จะขึ้นค่าเช่าเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูทำเล นะ ต้องดูทำเล นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ต้อง ไอ้นี่นิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ การซื้อพร้อมผู้เช่าเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่า คนที่เขาเช่าเนี่ย นะครับ เขาไม่ได้ดูแลคอนโดมิเนียมนะครับ ดีเท่ากับตัวเราเองนะ เพราะฉะนั้นคุณภาพหรือทรัพย์ คอนโดมิเนียมชิ้นนั้น สภาพก็จะไม่เหมือนกับเราซื้อต่อจากคนที่อยู่อาศัย นะครับ นะสภาพก็จะมีเรียกว่าชำรุดบ้างนะ แต่พอเข้าใจได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ การ ซื้อคอนโดพร้อม ผู้เช่า นะครับเป็นการการันตีข้อดีคือการการันตีว่าบริเวณโซนนั้นเนี่ย นะครับมีผู้เช่าแน่นอนนะครับจาก การมีผู้เช่าอยู่เดิมแล้วนะครับ และพอ เรียกว่าผู้เช่าออกไปนะโอกาสที่ผู้เช่าจะ มีเข้ามา ก็มีสูงกว่านะครับกว่าเราซื้อคอนโดโดยที่เรา คิดที่จะสร้าง passive income แต่ยังหาผู้เช่า หรือดูทำเลไม่ออกนะครับคือทำเลนั้นน่ะ มีผู้เช่ามาแล้ว มันก็การันตีได้ว่า โซนนี้เป็นโซนที่ ปล่อยเช่าได้ นะครับ นะนี่คือ คอนโดมิเนียมนะครับพร้อมผู้เช่า นะส่วนราคาเนี่ย คือถ้า ใครกู้นะครับใครกู้เพื่อซื้อคอนโดมิเนียมเพื่อปล่อยเช่า เราต้องดูก่อนว่าค่าเช่าที่เราเก็บเนี่ยเหมาะสมกันไหมนะครับเหมาะสมในที่นี้คือ ถ้าคิดจะเป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยค่าเช่าจะต้อง cover กับ ค่าผ่อนแบงค์นะครับค่าผ่อนแบงค์แต่ละเดือน อย่างเช่นซื้อคอนโด1ล้านบาทผ่อนแบงค์ เดือนละ 7,000 บาทอย่างน้อยค่าเช่าต้องได้ 7,000 บาทนะครับ แต่บางคนก็บอกว่า ได้ต่ำกว่านั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรรับได้ ถ้ารับได้ก็โอเคนะครับคือไม่ว่ากันแต่สำหรับกฎของนักลงทุนเนี่ย คือกระแสเงินสดต้องเป็นบวกนะไม่ได้ติดลบกระแสเงินสดต้องเป็นบวก เสมอนะครับ นะแต่ ถ้าตกลงจะเอาแบบนั้นก็แล้วแต่ นะจริงๆควรจะเป็นบวกนะครับบวกเล็กบวกน้อยก็ควรจะเป็นบวกนะ ส่วนการซื้อ เอาไว้นะครับและผ่อนแบงค์เนี่ยก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้นะครับ เพราะถึงแม้เราจะรู้ว่า เป็น passive income นะครับมีผู้เช่า เช่าอยู่ เราก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่า วันหนึ่งผู้เช่า เขาจะออกเมื่อไหร่นะครับเมื่อเขาออกแล้ว ผลปรากฏว่าห้องนั้น อาจจะหาผู้เช่า มาเช่าต่อได้ไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ทันไม่ทันเดือนไม่ทันเวลา คือออกปุ๊บเข้าปั๊บเนี่ยไม่ทันนะอาจจะต้อง เว้นช่วงบางทีเนี่ยเว้นช่วงเดือน2เดือนนะครับ ในบางทีนะเราก็ต้องมีเงินไว้สำหรับผ่อนแบงค์นะครับจ่าย เงินผ่อนตรงนี้ด้วยต้องมีเงินสำรองไว้นะครับ เพราะว่ากรณีฉุกเฉินแบบนั้นเกิดขึ้นได้นะ ถึงแม้มีผู้เช่ามาแล้วเนี่ยไม่ได้รับประกันว่าผู้เช่าเขาจะเช่าไปอยู่ไปนานนะครับและไม่ได้รับประกันว่าพื้นที่ตรงโซนนั้น วันนี้คือทำเลทองวันหน้าจะคงเป็นทำเลทองอยู่นะครับ วันนี้เป็นทำเลทองวันหน้าอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับอาจจะเปลี่ยนไปแล้วตามสภาพนะครับเพราะนั้นปรับตัวให้ดีและมองให้ชัดอย่างเช่น ซื้อคอนโดพร้อมผู้เช่าเนี่ย นะบางครั้งเนี่ยอย่าไปมองที่มีผู้เช่าและซื้ออย่างเดียวอาจจะมองที่ทำเลด้วยนะครับประกอบกันอย่างเช่นมีทำเล ตรงนี้ติดกับรถไฟฟ้าแน่นอน ติดรถไฟฟ้าทางคมนาคม นะครับ ก็พอที่จะการันตีนะพอที่จะการันตีได้ว่า มีผู้เช่า เช่าแน่นอนมีความต้องการนะครับของผู้เช่าสูงแน่นอนในโซนตรงนี้ นะครับก็จะพอที่จะพิจารณานะครับซื้อได้ นะเพราะนั้นราคาก็ต้องเหมาะสมด้วยนะ ถ้าใครที่ เริ่มเนี่ย จะตัดสินใจซื้อก็ลองถามเขาดูว่าปล่อยเช่าเท่าไหร่นะครับ ถามคนขายดูนะปล่อยเช่าในที่นี้คือปล่อยให้กับ ผู้เช่าอ่ะนะเช่าเนี่ยเดือนละเท่าไหร่คอนโดมิเนียมนั้นอ่ะเดือนเท่าไหร่ เพื่อจะมาคำนวณว่า ถ้าราคา1 ล้านผ่อนแบงค์ 7,000 นะครับปรึกษาแบงค์ด้วยผ่อนแบงค์ประมาณ 7,000 แต่ปล่อยเช่าได้แค่ 5,000 เราจะไปรอดไหมเราจะไหวไหมนะครับเพราะจุดประสงค์เราคือการสร้างรายได้นะครับการสร้าง passive income นะ เพราะนั้น เราจะต้อง มีเงินนะครับและเราจะต้องสร้างรายได้จากทางนี้ นะถ้าเกิดซื้อไว้เนี่ยแล้ว ติดลบเนี่ย นะครับมันก็จะไม่ถูกต้องตามจุดประสงค์ของการลงทุนครั้งนี้นะครับเราอาจจะไม่ เรียกว่าไม่ซื้อนะครับต่อให้ ปล่อย ต่อให้มีผู้เช่าพร้อมนะครับบางทีอาจจะไม่ถูกต้อง นะครับตามที่เราได้คำนวณเอาไว้ นะครับ นะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของการซื้อคอนโดมิเนียมพร้อมผู้เช่า เวลาเราปล่อยขายนะครับปล่อยขายทรัพย์นั้นเนื่องจาก อย่างที่บอกไปแล้วว่าผู้เช่าเนี่ยเขาคงไม่ดูแลคอนโดเราดีนักนะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะปล่อยขายเราอาจจะต้องมารีโนเวท ใหม่นะครับทำสีใหม่ทำอะไรใหม่นะครับอาจจะเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพื่อสามารถปล่อยขายได้ในราคาดี ถ้าไม่ทำล่ะนะครับราคาก็จะตกนะเวลาปล่อยขายนะครับ เวลาจะเอา capital gain นะครับเอาส่วนต่างนะครับของ กำไรที่ซื้อมาหรืออะไรขายแบบนี้อาจจะ ทำกำไรได้ไม่ดีนักนะครับ แต่ข้อดีก็คือ ในระหว่างที่เราอาจจะรอขายในอนาคต เรามี passive income เข้ามาจากผู้เช่า นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องพึงระลึก และ จำเอาไว้ว่านะครับ มีผู้เช่าเนี่ยย่อมมีปัญหา นะครับ มีผู้เช่าย่อมมีปัญหาเข้ามาเหมือนกัน คลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงว่า ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนในด้านการปล่อยเช่า คอนโดมิเนียมนะครับ เตรียมรับมือกับปัญหาผู้เช่าอย่างไรบ้างนะครับ เตรียมรับมืออย่างไร และมีวิธีการเรียกว่าวิธีการ ตรวจสอบผู้เช่าเบื้องต้นก่อนที่จะตัดสินใจให้เช่าอย่างไรนะครับ คลิปหน้าเราจะ มาพูดกันที่ประเด็นนี้นะ